ความคืบหน้าล่าสุดพิษหวย30ล้านครูปรีชาเจอศึกหนัก กมว.จ่อฟันโทษจรรยาบรรณ เมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปี 2563 ที่ห้องไทยาจารย์ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รองศาสตราจารย์เอกชัย กิสุขพันธ์ ประธานคณะ กรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือประธานกมว.ได้กล่าวภายหลังประชุมกมว.ว่า ที่ประชุมกมว.ได้มีมติพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูและใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารรวม 4 รายอาทิ ครูชายรายหนึ่งในโรงเรียนจังหวัดนครปฐม ที่ทำอนาจารโดยการจับอวัยวะเพศนักเรียนชายชั้นมัธยมเพื่อแลกเกรดไม่ให้ติดศูนย์ นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือกอล์ฟ อดีตผอ.โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีที่ฆ่าชิงทองในจังหวัดลพบุรี ครูระดับชำนาญการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอ ศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เจ้าของร้านคาราโอเกะ ที่ค้ากามนักเรียนหญิง ครูสอนวิชาดนตรีโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในอำเภอประทิว จังหวัดชุมพรที่พานักเรียนหญิงชั้นม.1 ไปข่มขืนที่รีสอร์ท ซึ่งรายนี้ยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู มีแต่ ใบอนุญาตสอนชั่วคราว โดยทางครุสภาจะทำบันทึกถึงผอ.โรงเรียนเพื่อยกเลิกใบอนุญาตสอนชั่วคราวด้วย ทั้งนี้ภายในระยะเวลา 60 วัน การดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงจะต้องดำเนินการให้เสร็จโดยเร็ว ซึ่งในที่ประชุมได้หารือกันว่าจะขอใช้ผลของขบวนการสอบสวนของทางตำรวจหรือบางอย่างที่สอบสวนแล้ว เพื่อนำมาประกอบการพิจารณา โทษให้เร็วขึ้น และหลังจากคณะกรรมการสอบสวนเสร็จแล้ว กมว.จะเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันที แต่ขั้นตอนแรกคือดำเนินการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูและ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารไว้ก่อน ประธานกมว.กล่าวถึงกรณีนายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังสีจังหวัดกาญจนบุรี ในคดีหวย30ล้าน ซึ่งทราบว่าขณะนี้ทางร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญได้ฟ้องกลับครูปรีชาดังนั้น หากครูปรีชาที่ถูกฟ้องกลับ ว่าแจ้งความเท็จ ทางกมว.ก็จะพิจารณาโทษจรรยาบรรณกับครูปรีชาทันที ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียกับวิชาชีพครู ทนายวรยุทธ์ได้โพสต์ผ่านเพจ Facebook ว่าขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่าน ร่วมงานเปิดร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชาในวันเสาร์ที่ 7 มีนาคมนี้เวลา 11 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ส่วนผลคดีไม่ต้องห่วงครับ ว่ากันไปตามกฎหมายและกฎแห่งกรรม มาชิมรสชาติฝีมือการปรุงอาหารของคุณครูปรีชากันดีกว่า #ความจริงคือความจริง เราลองมาฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ ความจริงคือความจริงอันนี้แน่นอนเลยค่ะ และกฎแห่งกรรมก็ยุติธรรมเสมอไม่ช้าก็เร็วกรรมใดใครคนก่อ คนนั้นก็ย่อมสนองแน่นอนค่ะ ยินดีกับคุณลุงจรูญและครอบครัวด้วยนะคะ ความจริงก็คือความจริงนะครูนะ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายเสียเวลา ใจตนเองเท่านั้นที่รู้ว่าที่ทำไป มันไร้จรรยาบรรณ บาปหนักเชียวนะครู กฎหมายทำงานก่อน กฎแห่งกรรมจะตามมา ความจริงคือความจริง คดีในปีนี้จะได้เห็นคนติดคุกไหมคะ มีผลไม้ขายด้วยไหมครับที่ร้าน เช่นลูกท้อระกำหรือแห้ว มีอาหารควรจะมีผลไม้ตบท้ายด้วยก็ดีนะครับ จะได้เป็นสิริมงคลกับร้าน คนชั่วโดยสันดานมักทำอะไรไม่รุ่งหรอกครับ หมายถึงคนชั่วทั่วๆไปครับ ยังจะมีความจริงคือความจริงอีกหรอ คดีมันชัดเจนแล้วนะคะทนายวรยุทธ์ได้ตอบว่า ความจริงมันยังคงอยู่เพียงแต่คุณจะมองเห็นไหมเท่านั้น ส่วนความจริงของผมต่อให้ตายไป ก็จะตามไปถามในนรกว่าคุณซื้อมาจากใคร แล้วใครเป็นคนขายให้คุณครับ อันนี้ถามจริงๆนะคะ คุณทนายซื้อลอตเตอรี่จำเป็นต้องจำหน้า ถามชื่อแม่ค้าด้วยหรือคะ เพราะว่าไม่เคยจำและใส่ใจค่ะ หรือว่าเป็นกฎหมายคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ผมก็คิดเหมือนกันครับ ว่าผมต้องใส่ใจด้วยหรอ ว่าใครเป็นคนขาย ผมแค่ต้องการซื้อเพื่อถูกรางวัล แล้วถ้าผมถูก ผมต้องให้เงินแม่ค้าที่ขายให้ผมด้วยหรอ ผมซื้อมาไม่ได้ขอมา เพราะอะไรผมถึงต้องจำหน้าตาและชื่อแม่ค้าด้วย ความงงคือความงง นั่นน่ะสิคะ ถ้าในเมื่อกฎหมายไม่ได้ระบุว่าต้องจำ ก็ไม่จำเป็นต้องตอบว่าใครขายให้ เพราะไม่มีผลต่อคดี จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าเป็นอัลไซเมอร์ก็พอ ลุงจรูญเป็นผู้ครอบครองลอตเตอรี่แล้วศาลก็ตัดสินแล้วว่าครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่ไม่ใช่หรอครับ ซื้อมาทั้งชีวิตถ้าไม่ใช่ขาประจำไม่เคยสนใจว่าหน้าตาคนขายเป็นยังไงทำไมต้องจำ แล้วไอ้คลิปที่หลุดมาเนี่ยสาบานไหมว่าไม่ใช่เสียงครู มันก็ชัดเจนทุกอย่างแล้ว ยังจะหาความจริงจากตรงไหน ทางกฎหมายเขาก็บอกแล้วว่าให้ครูพิสูจน์ให้ได้ว่าทำตกจริง แบบไหนยังไง พิสูจน์ได้หรือเปล่า เขาก็ไม่ได้ว่าเป็นของลุง แต่สุดท้ายอยู่ที่ลุงไง มันก็เลยเป็นของลุงตามกฎหมาย จะเอาอะไรไปสู้เขาถามจริงๆนั่นสิครับ อะไรคือความจริงคือความจริง มาดูขัดแย้งกันมากๆ งงกับครูทนาย หลอกคนอื่นหลอกได้ครับ แต่หลอกตัวเองผมว่าไม่น่าจะทำเลยครับ ปิดฉาก หวย30ล้าน ลุงจรูญมีสิทธิ์ใช้เงิน หลังศาลยกอุทธรณ์ครูปรีชา จากกรณีสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 60 หมายเลข 533726 ซึ่งทางร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือลุงจรูญ อดีตข้าราชการตำรวจ สภ.บ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้นำสลากจำนวน 1 ชุด 5 ใบ เป็นเงินจำนวน 30 ล้านบาท ไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยนำเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาจังหวัดกาญจนบุรี แต่เมื่อหักภาษีแล้ว เหลือเงินเข้าบัญชีจำนวน 29,850,000 ล้านบาท โดยหมวดจรูญได้เบิกเงินออกมาจากธนาคารเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจำนวน 5,500,000 บาท ยังคงเหลือเงินอยู่ในบัญชีธนาคารอีกจำนวน 24,350,000 บาท แต่ลุงจรูญก็มาถูกนายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทพมงคลรังสียื่นฟ้องแพ่ง ซึ่งศาลประทับรับฟ้องในคดีหมายเลขดำที่พ. 1230/60 จากนั้นส่งคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีคำสั่งอายัดเงินในบัญชีของหมวดจรูญที่เหลืออยู่เอาไว้ทั้งหมด พร้อมกันนี้ครูปรีชายังยื่นฟ้องคดีอาญาต่อลุงจรูญอีกหนึ่งคดี ศาลได้ประทับรับฟ้องในคดีอาญาหมายเลขดำที่ อ.1863/61 ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร ดังนั้นคดีอาญาจึงถือว่าเป็นคดีหลัก ศาลจึงจำหน่ายคดีแพ่งออกไป เพื่อรอฟังคำพิพากษาในคดีอาญา ซึ่งศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้อง ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย จนแล้วเสร็จ ในที่สุดวันที่ 4 มิถุนายน ปี 2562 ศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้องลุงจรูญในคดีอาญา โดยพิพากษาว่าไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทก์ โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 วงเล็บ 4 โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง จำเลย พิพากษายกฟ้อง เมื่อศาลพิพากษายกฟ้องทำให้นายษิทธา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ทนายความส่วนตัวของร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือลุงจรูญยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีคำสั่งถอนอายัดเงินในบัญชีธนาคารของหมวดจรูญและศาลได้ไต่สวนคำร้องไปแล้วจนกระทั่งวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2562 ศาลได้มีคำสั่งให้ยกเลิกคำสั่งอายัดเงินหมวดจรูญแต่ต่อมาครูปรีชาได้ยื่นอุทธรณ์ในประเด็นศาลสั่งถอนอายัดว่าไม่ชอบ โดยวันนี้ศาลได้นัดฟังคำพิพากษาอุทธรณ์ว่าศาลชั้นต้นมีคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 63 ทนายตั้มพร้อมด้วยลุงจรูญและนางลาวัลย์วิบูลย์หรือป้าลาวัลย์ภรรยา พร้อมทีมทนายความ ได้เดินทางมาถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เลขดำที่พ.1230/60 เลขแดงที่ 484/61 ที่ครูปรีชาเป็นโจทก์และหมวดจรูญเป็นจำเลยเรื่องละเมิดเรียกทรัพย์คืนที่บัลลังก์ที่ 10 เวลา 9 นาฬิกา โดยครูปรีชาไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาในวันนี้ด้วย ทั้งนี้หลังจากศาลได้ใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษาประมาณ 15 นาที จากนั้นทั้งหมดก็ได้เดินลงมาจากศาล ทนายความส่วนตัวลุงจรูญกล่าวว่า วันนี้ศาลอุทธรณ์ภาค 7 ได้มีคำพิพากษาในประเด็นที่ทางครูปรีชาเป็นโจทก์ได้อุทธรณ์ใน2เรื่อง เรื่องแรกคือคำสั่ง ที่ศาลชั้นต้นได้มีคำสั่งยกเลิกคำสั่งอายัดเงินลุงจรูญ ซึ่งศาลได้ตัดสินในประเด็นนี้ว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของศาลชั้นต้น ฉะนั้นคำสั่งของศาลชั้นต้นเป็นที่สุดแล้ว ศาลอุทธรณ์จึงไม่รับวินิจฉัยในประเด็นนี้ ส่วนอีกประเด็นคือ กระบวนการพิจารณาเป็นกระบวนที่ผิดระเบียบ โดยให้เหตุผลว่าคดีนี้ได้จำหน่ายคดีไปแล้ว ทนายสิทธาได้กล่าวต่อว่าศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าคดีนี้ถึงแม้ว่าจะมีการจำหน่ายคดี แต่เป็นเพียงการจำหน่ายคดีชั่วคราว และอำนาจการวินิจฉัยก็เป็นอำนาจของศาลชั้นต้นอีกเช่นกัน ศาลอุทธรณ์จึงมีคำสั่งยกอุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสองเรื่อง เท่ากับว่าลุงจรูญมีสิทธิ์เต็มตัวในการใช้เงิน และคำสั่งที่มีการเพิกถอนคำสั่งอายัดเงินถูกต้อง และชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง ซึ่งคดีนี้ไม่สามารถฎีกาได้ เนื่องจากการที่จะมีคำสั่งยกเลิกคำสั่งอายัดเงินหรือไม่นั้น เป็นอำนาจของศาลชั้นต้น ซึ่งศาลอุทธรณ์ไม่มีอำนาจในการพิจารณาในเรื่องนี้สำหรับคดีหลักที่ครูปรีชายื่นฟ้องลุงจรูญในคดีอาญาหมายเลขดำที่อ.1863/61 ข้อหายักยอกทรัพย์ รับของโจร ศาลได้นัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7 ในวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2563 เวลา 9 นาฬิกา ซึ่งถือว่าใช้เวลาไม่นาน ก็จะทราบผลในคดีนี้แล้ว คดีอาญาหากศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ยืนยกฟ้อง คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ถือเป็นที่สุดแล้ว ไม่สามารถฎีกาได้ ซึ่งเท่ากับปิดฉากคดีหวย 30 ล้านบาททันที ด้านลุงจรูญกล่าวว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นมาก เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเราผิดหรือถูก แต่คงไม่ขอออกความเห็นถึงอีกฝ่าย เพราะไม่อยากก้าวก่าย ทั้งนี้หลังฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็คงจะต้องปรึกษาทนายอีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ขณะที่ทนายสิทธาได้ตอบคำถามต่อเนื่องจากหมวดจรูญว่าเราได้มีการฟ้องครูปรีชาและทนายวรยุทธ์บุญวงศายทนายความส่วนตัวของครูปรีชาไปแล้ว ในข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จ โดยศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 30 มีนาคมที่จะถึงนี้ และหากศาลอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษาในคดีหลักออกมาชัดเจนแล้วว่า ตกลงกรรมสิทธิ์ของลอตเตอรี่ดังกล่าวนั้นเป็นของผู้ใด เราก็จะมีการดำเนินคดีกับทางพยานที่มาเบิกความเท็จด้วย